เฮ้ย อ้าว ทุกคนครับ ทุกคนดูไอ้นี่ดิ แน่จริงก็ปิดตาเก็บปืนดิ ไอ้ไก่ กล้องโฟกัสปะวะ ดูมันท้าผม โอ้โห ท้าแบบนี้คือ มันบอกว่าผมโมนักโมหนาว่าตัวเองเก่ง เล่นให้ดูหน่อยอ่านด้วยนะครับ โอ้โห ไอเด็กนี่มันไข่วะ มันห้าวเป้งซะเหลือเกิน ไม่รู้จักสละว่าไอแดนเป็นใคร ได้ เดี๋ยวไอแดนเข้าเกมให้ดู มันจะไม่พูดให้ฟัง แต่มันจะทำให้ดู เดี๋ยวผมเอาผ้าปิดตาครับ โอ้โห ได้ผ้าปิดตานะครับ ผ้าปิดตาลายไอรอนแมน ลายมาเวลนะครับ มา เลือกโหมดก่อน เออ เลือกโหมดก่อนครับ เลือกโหมดก่อน เราจะเอาโหมด rank ไปเลยครับ เรา rank Grand ห้าร้อยดาวอยู่แล้ว เราแบบมั่นใจในฝีมือตัวเอง เราจะกด เอ่อ โซโล่แล้วกันเนาะ สี่หนึ่งน่าจะสภาพ เพราะว่าเปิดตาเล่นก็จะตายพอแล้วละ โอเค เราจะเข้า เอาเอาผ้าปิดตามาปิดเลยนะครับ อืม ได้ปะ ได้ปะวะ โอเค ตอนนี้ก็ไม่เห็นอะไรเลยนะครับ ผมก็ใช้เซนส์ล้วนๆนะครับ ใช้เซนส์เลนส์ล้วนๆ ก็ไม่รู้ว่า ผมยิงถูกวะเนี่ย เอาเฮ้ย เฮ้ย มันเป็นไงวะคนดูมันไปยังเนี่ย มันมันไปจากหน้าล็อบบี้ยังครับ ตอนนี้ผมยิงถูกไหม ผมว่าผมก็มั่นใจใน เอ่อ ยังไงวะ ว่าผมก็มั่นใจในปุ่มตัวเองนะ เพราะว่าปุ่มนี้ผมค่อนข้างที่จะถนัดนะครับ เพราะว่าผมเล่นมาตั้งแต่แบบ ตั้งแต่ยุครุ่นปู่รุ่นย่าเลยครับ ปุ่มนี้ของผมนะ ผมก็มั่นใจปุ่มนี้ตัวเองในระดับหนึ่งแหละ ผมว่าผมไหว ยังไงไอ้แดนก็เอาให้ครับ บอกเลยช็อตเนี้ย อืม ไอ้แดนเอาให้แน่แม่จ๋า เอาให้แน่ถ้าแม่ไม่ว่า ตอนนี้เราโดดมาเครื่องบินปะ เราเรากดโดดตรงไหนอะเฮ้ย เฮ้ยเรากดโดดยังไงอะ โดดยังวะ คนดู คนดูมันโดดยังตอนนี้ผมกดทั่วๆหน้าจอครับ ไม่รู้ว่ามันจะถูกหรือเปล่านะครับ ผมกดไปทั่วๆหน้าจอไม่รู้มันมันโดดหรือยังครับ คนดู คนดูครับ มันโดดยังครับเฮ้ย คนดูตอบผมดิ อ๋อลืมไปไม่ได้ stream <laughs> เฮ้ย อ๋อมันโดดยังเนี่ยเฮ้ย ผมจะโดดไหนเนี่ย คนดู อ๋อ ผมโดดยังครับ น่าจะโดดนะ ตอนนี้ผมน่ากำลังเก็บปืนอยู่ครับ เอาตรงๆเลยตอนนี้ ผมน่ากำลังเก็บปืนแบบชิวๆ อ๋อไอ้เหี้ยมันมันเพิ่งโดดเหรอวะ ผมได้ยินเสียงตัวเองโดดครับ มันเพิ่งโดดนี่ว่า เฮ้ย แล้วผมไปไหนอะ แล้วผมจะไปไหนครับช็อตเนี้ย ตอนนี้ผมไปไหนครับ ไม่รู้อะ ไม่เห็นจริงๆครับ อันนี้นิ้วอะไรผมยังไม่รู้เนี่ย อันนี้น่าจะชูสองนิ้วนะครับ ใช่ปะ อ่าใช่ เออ คือใส่หูฟังผมก็ไม่ได้ยินเสียงในเกมนะครับ ว่าเกมมันเป็นยังไงนะครับตอนนี้เพราะว่าเสียงมันแทรกกันหลายอย่างครับ ตอนนี้ผมน่าจะวิ่งอยู่ปะวิ่งอยู่ปะ เออ น่าจะวิ่งอยู่แหละ ตอนนี้ผมอยู่ไหนไม่รู้นะครับ คนดู ดูครับ ถ้าผมเงียบไปผมกำลังเม้มอยู่ครับ ตอนนี้ผมน่าจะกำลังบวกกับศัตรูหรือเปล่า ตอนนี้ผมกำลังวิ่งอยู่ครับ อืม ผมวิ่งอยู่ ตอนนี้ผมวิ่งอยู่ใช่ปะ เฮ้ย เอ้า ผมอยู่ไหนเนี่ย ทำไมผมได้ยินเสียงว่ายน้ำ เอ้าเฮ้ย แป๊บนึงเว้ย มัน มัน โอ้ มันเจ็บตา เดี๋ยว มันอยู่ไหนเนี่ย เอ้า เอ้า เฮ้ย มันมาอยู่นี่ได้ไง แป๊บนึง แป๊บนึง ใส่อันนี้ใหม่ก่อน โอ้ย แป๊บนึงเว้ย แป๊บนึงเว้ย โอเค แค่นี้ก็ไม่เห็นแล้วครับ เมื่อกี้ก็ไม่เห็นนะ แต่ว่ามันนั้นอยู่ ตอนนี้ผมพอรู้แล้วว่าตัวเองอยู่ไหนนะครับ ตอนนี้ผมได้ปืนสักกระบอกยังครับคนดู น่ายัง น่าจะได้แล้วครับกระบอกหนึ่งนะ เออ น่าจะได้แล้วแหละกระบอกหนึ่งผมดูจากทรง แต่ผมก็ไม่รู้ว่าผมได้ปืนไหม เฮ้ย นี่ไงผมได้ยินเสียงเก็บปืนตัวเองโอเค ผมได้ปืนแล้วครับ ตอนนี้ผมได้ปืนผมพร้อมบวก ผมพร้อมไล่ ผมพร้อมล่า ผมพร้อมยิง ผมพร้อมใส่ ผมจะไม่พูดให้ฟัง แต่ผมจะทำให้ดู ไม่ได้เก่งตั้งแต่เกิด แต่พ่อสอนให้เปิดตั้งแต่เด็ก จะไม่เก่งให้ใครกลัว แต่พอตัวไม่กลัวใคร อ๋อ มาเลย มาดิ ใครเก่งใครห้าว ก็เข้ามา โอ้ยคันตา โอ้ย มาคันตาอะไรตอนนี้วะ ตอนนี้ผมกำลังวิ่งไป เอ่อ วิ่งไปไหนก็ไม่รู้นะครับ แต่ก็ที่รู้ก็กำลังจะวิ่งเข้าวงแหละนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปเปิดกล้องเล่นครั้งแรกนะครับ แล้วก็คนดูชอบไหม คือปกติผมก็จะเล่นเปิดกล้องเล่นแต่ใน stream ใช่ปะแต่นี้เปิดกล้องเล่นทำคลิปครั้งแรก แล้วคนดูชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้แดนด้วยนะครับ แล้วก็คอมเมนต์ว่าชอบหรือเปล่านะครับ เออ ตอนนี้ผมอยู่ไหนวะเนี่ย คนดูครับ ตอนนี้ผมอยู่ไหนครับ ผมวิ่งไปไหน เฮ้ย ไม่รู้ว่าผมเปิดเสียงเกมสักนิดก่อน ตอนนี้ผมวิ่งไปไหนวะ ผมวิ่งไปไหนบ้างครับ คนดู คนดูช่วยคอมเมนต์บอกผมหน่อยครับว่าผมวิ่งไปไหนบ้าง ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้แดนด้วยนะครับ มา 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 ตอนนี้ผมอยู่ไหนไม่รู้ครับ แต่ว่าที่รู้ผมก็ได้หมด ถ้าสดจัด เออ ผมต้องเปิดเสียงเกมเพื่อความรู้เรื่องสักนิด โอเค ผมพอรู้เรื่อง เอ้า ทำไมผมมาว่ายน้ำวะเนี่ย เอ้า เฮ้ย ผมมาว่ายน้ำได้ไงครับท่านผู้ชม อะไรวะเนี่ย โอ้ แย่ว่ะ แย่ว่ะ มาว่ายน้ำได้ไงวะ ตอนนี้ผมก็กำลังวิ่งไปไหนไม่รู้ว่าผมได้ยินเสียงแต่ตัวเองวิ่งนะครับ แต่ยังไม่ยิง แต่ยังไม่ได้ยินเสียงศัตรูหัวคูของฝั่งตรงข้ามนะครับ เออ ผมก็ไม่รู้ว่าคลิปนี้ผมจะได้ยิงสักกี่ร้อยคิวนะครับ แต่ตอนนี้เราก็ยังไม่ได้ยิงสักตัว ปืนเรายังไม่ได้ลั่นออกจากกระสุนสักเม็ดสักแม็กเดียวเลยนะครับ แต่ก็ แต่ก็ได้หมดอยู่แล้วนะครับ ไอแดงมันได้หมด ถ้าสดชื่นอยู่แล้วนะครับ อืม โอ้โห ตอนนี้ผมก็กำลังน่าจะกำลังวิ่งไปที่เมืองพีคหรือเปล่า น่าจะใช่ครับ กำลังวิ่งไปที่เมืองพีคนะครับ เออ วิ่งไป วิ่งไป ชิวๆ กระโดดต่อยหมัดให้ด้วยเนี่ย กระโดดต่อยหมัดให้ด้วย เป็นไง ผมกระโดดปุ่มบ่อยแล้วครับ ผมค่อนข้างเซียนปุ่มตัวนี้ เพราะผมเล่นมาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่า คือผมเซียนปุ่มนี้อยู่แล้วนะครับ เออ แค่ปิดตาเล่นผมก็รู้ครับว่าปุ่มผมมันอยู่ตรงไหนบ้างนะ ผมบอกเลย เพราะผมเซียนครับ ผมเซียนปุ่มนี้จริง ผมบอกเลยครับ ผมได้หมด เออ แล้วแบบก็หันหน้าจอแบบคล่องๆเลยแค่นั้นแหละ ผมตั้งไอ้บอยยังได้เลยครับ ปุ่มนี้ผมบอกเลย ผมเซียน ผมเทพมาก เออ เผื่อเกมนี้ผมอาจจะได้แชมป์นะ ถ้าผมได้แชมป์เดี๋ยวคนดูก็หาว่าผมแบบจัดฉากเตรียมเติมเติมแบบมองเห็นมองไม่ทะลุนะครับ อันนี้สามนิ้วหรือเปล่า อันนี้ไม่ใช่สามนิ้วครับ อันนี้คือผมได้กำลังชูสองนิ้วอยู่ใช่ไหม อันนี้หนึ่งนิ้วใช่ไหม เออ อันนี้คือหนึ่งนิ้วใช่ไหม เออ แต่ผมก็พอรู้บางครั้งนะครับ อันนี้กี่นิ้ววะ อันนี้ผมชูสองนิ้วใช่ไหมครับ น่าจะชูสองนิ้วนะครับ เออ เพราะผมมองไม่เห็นจริง ผมบอกแล้ว เออ ผมไม่โกหกคนดูหรอก แต่ผมเซียนปุ่มนี้จริงไง คนดูก็อาจจะคิดว่าผมเตรียมจัดฉากหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆผมไม่ได้จัดฉาก ผมเซียนจริง คนดูก็อย่าแบบ ดูก็อย่าแบบบอกผมจัดฉากเลยครับ ผมเซียนจริง คนดูก็ยอมรับผมมั่ง เออ เมื่อกี้เราโดดหน้าต่างครับ ตอนนี้เราไปไหนไม่รู้ครับ เหมือนเรากำลังเก็บของ เหมือนเราได้ปืนอะไรมา ไม่รู้อ่ะ ตอนนี้เราก็ไปไหนไม่รู้นะครับ อืม ผมก็ไม่รู้ว่าเราจะได้เล่นกี่ร้อยเกมนะครับ เกมนี้ แต่ว่าผมจะเล่นเกมเดียวให้ได้ที่หนึ่งเลยนะครับ เออ ผมบอกเลยว่าเกมนี้ยังไงก็ได้ที่หนึ่งแบบชิวๆเลยครับ แบบไม่ต้องทำอะไรเยอะอะ เดิน เดินเล่น เดินอะไรก็น่าจะได้ที่หนึ่งแล้วนะครับ เกมนี้นะครับ ผมดูจากทรง พระรัตนตรัย อืม ว่าผมไหวว่าผมไหวนะครับ เออตอนนี้ผมกำลังนั่งเก็บของอยู่หรือเปล่าใช่ไหม กำลังนั่งเก็บของแบบของฟูๆเลยครับ เออผมได้ปืนมากระบอกหนึ่งตอนนี้ผมน่าจะมีปืนยิงไกลแล้วก็ปืนยิงใกล้หนึ่งกระบอกนะครับแล้วตอนนี้ผมรู้ว่าผมถือเคียวด้วยใช่ปะใช่เพราะผมได้ยินเสียงนะครับ โอเคตอนนี้ผมก็กำลังวิ่งเข้าวงนะครับ อ๋อเอ้ยผมได้ยินผมได้ยินเสียงเอ้ย เฮ้ย มาดิ มันหล่ออ่ะมันหล่ออ่ะ มันหล่ออ่ะเฮ้ยมันหล่อเฮ้ยมันไปไหนแล้ววะ ผมพันยาก่อนครับตอนนี้ผมพันยานะ ตอนนี้ผมพันยา ตอนนี้ผมอยู่ไหนไม่รู้ผมกำลังจะตายหรือเปล่า มันผมโดนล่า มันผมโดนล่าจากตรงไหนไม่รู้นะครับ ผมวิ่งแบบวิซินามูผมวิ่งแบบวิซินามูผมวิ่งแบบอายุโอเคเพื่อให้ผมรอดตายนะครับตอนนี้มันผมอยู่นอกวงเลยว่ะเฮ้ยผมว่าผมวิ่งเข้าวงไม่ใช่หรอวะทำไมผมมาอยู่นอกวงได้เนี่ยคนดูครับมันเป็นไปได้ยังไงครับท่านผู้ชมที่น่าแล้วคนดูท่าน เฮ้ยไม่เป็นไรผมวิ่งแบบวิซินามูผมน่าจะรอดนะครับผมน่าจะรอดเข้าวงได้แบบชิวๆนะครับเอาตรงๆเลย เออผมว่าคิดว่าผมน่าจะรอดได้นะครับอืม ผมรอดตายมาได้ไงวะ ผมบอกแล้วผมด้วยความโหดด้วยความ sense เกมของผมมันโหดนะครับคือ sense เกมของผมมันดีครับมันก็เลยรอดตายตอนนี้ผมกำลังนั่งพันยานะ เออตืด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 แล้วก็เราต้องย่อด้วยนะครับเวลาพันยานะครับเราต้องย่อเพื่อแบบไม่ให้เราเป็นเป้านิ่งนะครับโอเคพันเสร็จแล้วไปเข้าวงต่อ ตอนนี้เราก็กำลังวิ่งเข้าวงหรือเปล่าหรือว่าเราอยู่นอกแต่เราเหมือนเรา แต่แบบเหมือนเราแบบอยู่อะไรวะเหมือนเราอยู่นอกวงนะครับตอนนี้ใช่ปะ ใช่ไหมวะไม่รู้อ่ะ ผมก็มั่วๆซั่วๆไปแต่ผมก็ น่าจะไหวอยู่ครับผมก็พร้อมได้ทุกตัว เพราะผมไม่ได้เก่งให้ใครกลัวแต่ผมพอตัวไม่กลัวใคร ผมไม่ได้เก่งตั้งแต่เกิดแต่พ่อสอนให้เปิดตั้งแต่เด็ก เพราะผมจะไม่พูดให้ฟังแต่ผมจะทำให้ดู เพราะผมไม่ได้โม้เพราะผมเก่งจริงไอ้คนที่บอกว่าเล่นปิดตาให้ดูหน่อยเห็นโม้ว่าตัวเองเก่งนะเก่งหนานี่นะผมเล่นแล้วเป็นไงผมโหดปะ ผมโหดไหมถ้าผมโหดอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้แดนด้วยให้ถึง หนึ่งหมื่น sub หนึ่งหมื่น sub แล้วก็หนึ่งแสน sub หนึ่งแสน sub แล้วก็หนึ่งล้าน sub หนึ่งล้าน sub แล้วก็หนึ่งร้อยล้าน sub ถ้าผมถึงหนึ่งร้อยล้าน sub นะครับผมจะวิ่งรอบโลกนะครับผมเออผมวิ่งจริงนะถ้าถึงหนึ่งร้อย sub เอ้ย หนึ่งร้อย sub อะไรหนึ่งร้อยล้าน sub นะครับถ้าผมถึงหนึ่งร้อยล้าน subscriber เดี๋ยวผมจะไปวิ่งอ้อมโลกจริงๆรอดูคลิปได้เลยคลิปนั้นก็น่าจะประมาณ แปดพัน ชั่วโมงอะครับ <laughs> เพราะว่ามันวิ่งอ้อมโลกอะเนาะมันก็น่าจะคลิปยาวนิดนึงแต่ผมจะถ่ายคลิปด้วยแล้วผมถึงหนึ่งร้อยล้าน sub นะครับเออแค่นั้นแหละเพราะผมไม่ได้โม้ด้วยผมจะไม่พูดให้ฟังเดี๋ยวผมจะทำให้ดูเลยครับ เพราะผมจะทำจริงพูดจริง เออ ตอนนี้เราอยู่ไหนไม่รู้นะครับเหมือนเรากำลังวิ่งไปเรื่อยๆนะครับ วิ่งแบบไร้จุดหมายครับ ความรักก็เหมือนการวิ่งต่อให้รู้จุดหมาย มันก็มีปลายทางนะครับผม รู้เรื่องหวานเจี๊ยบหวานจ้อยนะครับหวานเจี๊ยบหวานจ้อย ตอนนี้มันรู้สึกได้เลือดเราไม่เต็มครับ เรานั่งพันยาอีกสักกล่องนะครับ นั่ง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 แล้วก็ย่อด้วยครับ ตอนนี้เราอยู่ไหนไม่รู้นะครับ แต่ว่าที่รู้ก็ ก็คือก็ก็ไม่รู้ครับ โอเคเลือดเต็มแล้ว เข้าวงต่อได้ครับ ตอนนี้คนเหลือกี่คนแล้ววะคนดู ผมใกล้ได้แชมป์ยังอะ แต่ผมเหมือนยังไม่ได้ยิงสักตัวนะเกมนี้ เพราะว่าผมก็โดนยิงมาอยู่ แต่ว่า แต่ว่าผมก็ไม่ตาย ผมรอดมาได้นะครับผม อืม ผมรอดมาได้เว้ย ผมรอดมาได้เว้ย ชิวๆเว้ย ชิวๆเว้ย ตอนนี้ผมกดดูแผนที่อยู่ใช่ปะ ผมกดดูแผนที่ผมสามารถซูมได้ไหม ซูม ซูม ซูมตรงไหนวะ ซูมตรงไหนวะ กดตรงไหนได้วะ กดตรงไหนได้บ้างวะ ตอนนี้ผมกดดูแผนที่ เฮ้ย ผมได้ยินเสียงปืนอยู่ใกล้ๆครับ มันอยู่ไหนกัน มันอยู่ไหนกันครับ ผมได้ยินเสียงปืนอยู่ใกล้ๆ เดี๋ยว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  ผมได้ยิน ผมได้ยิน ผมตั้งไอ้วอลปิด ปิดก่อนครับ ตั้งไอ้วอลปิด เรารอ เรารอ เรารอดูเชิงมัน เรารอดูเชิงมัน แล้วก็ปิดหลังด้วย ปิดหลังด้วย เรารอดูเชิง เรารอปาดหัวเลย เรารอปาดหัวเลยช็อตเนี้ย มาดิ ผมได้ยินเสียงวิ่งมา เก็บอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พันยาครับ พันยาก่อน ผมรู้สึกว่าเลือดเราไม่เต็มตลอดเวลาเลย เฮ้ย มันเป็นไรวะ แล้วอยู่นอกวงหรือเปล่า ไม่รู้อ่ะ แต่ก็ได้หมดอะ ได้หมดอะ มาดิ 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 ใครเก่ง ใครห้าว ใครเฟี้ยว ตัวไหนตึงๆ เดี๋ยวพี่จะดึงให้หย่อนเลยครับ ช็อตนี้ จะดึงให้หย่อน จะดึงให้ยาน มา มา เฮ้ย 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 ผมโดน ผมโดนโถม มา มา เอ้า มาดิ มาดิ แตกหนึ่งใช่ปะ มา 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 แตกไปเว้ย แตกไปเว้ย เอ้า ทำไมผม เอ้า เอ้า เฮ้ย เอาผมตายเหรอ โอ้ ไม่ได้แชมป์ อุ้ย แต่ผมได้เท่าไหร่วะ ดูก่อนครับ ดูก่อน เฮ้ย ได้ที่สี่ ได้ที่สี่ครับ เหลือจะเชื่อ เป็นไง บอกแล้วครับ ไอแดน มันของจริง มันจะไม่พูดให้ฟัง แต่มันจะทำให้ดู ทำให้ดูแล้วนะครับ กับการปิดตาเล่นเกม เออ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้แดนด้วยนะครับ คลิปหน้าอยากให้ผมทำอะไร คอมเมนต์มาได้ เดี๋ยวไอแดนทำให้ มันไม่เกินใจ มันไม่เกินไป ก็แค่เอื้อมนิ้วไปกดแตะ แค่นี้ ก็ขอบคุณมากๆแล้ว คลิปนี้ขอลาก่อน ขอบคุณครับ